ถึงถ้าคุณอยู่หน้าพวงมาลัยรถแล้วคุณต้องไม่ประมาทในการขับรถด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่งั้นจะเกิดเป็นอุบัติเหตุเหมือนที่คุณจะได้เห็นในคลิปนี้ฮะ โอ้โหเนี่ยแหละฮะเป็นจังหวะที่คนขับรถกำลังเร่งเร่งเครื่องอยู่ในเลนขวานะฮะแล้วรถเกิดเสียหลัก
อืม
นะฮะจนกระทั่งรถเนี่ยเข้าเลนซ้ายสุดแล้วก็ไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้าคือฟาดเต็มๆกับเสาไฟฟ้า
อืม
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุสลดนะครับเพราะว่าคนขับรถคันนี้ที่เราเห็นภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ย
ค่ะ
เสียชีวิตโดยตำรวจสภ.ถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับก็เร่งเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณถนนเทพกษัตรีขาออกก่อนถึงจุดกลับรถการไฟฟ้าบ้านลิพรประมาณสามร้อยเมตรคุณดูสภาพรถกระบะคันนี้
อืม
ฟาดเข้ากับเสาไฟฟ้ารถพังยับเยินนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตคือนายทรงเกียรติสุขอนันต์พงศ์อายุสามสิบหกปีเป็นชาวอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะครับ สอบสวนเพื่อนของคนตายซึ่งขับรถตามหลังรถของผู้ตายมาให้การนะครับว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายทรงเกียรติเดินทางมาจากตัวเมืองภูเก็ตเพื่อที่จะขับรถกลับที่พักที่หมู่บ้านการเคหะหมู่หนึ่งที่ตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางระหว่างทางนะฮะก็ได้จอดแวะกินก๋วยเตี๋ยวจากนั้นเมื่อกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะครับตัวของนายทรงเกียรติผู้ตายเนี่ยก็ขับรถ แล้วก็เร่งเครื่องอย่างรวดเร็วในจังหวะนี้ ใกล้จะถึงที่พักแล้วนะอีกแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นเอง
เนี่ยค่ะ อืม
นะครับแต่ทีนี้คาดการณ์ว่าพื้นถนนซึ่งคุณผู้ชมเห็นว่ามันเปียกๆอยู่นะเพราะว่าฝนเนี่ยเพิ่งจะตกลงมาก่อนหน้านั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนขับเนี่ยเร่งเครื่อง
โอ้โฮ ค่ะ อืม
ทำให้รถเนี่ยน่าจะเสียหลักครับและท้ายสุดไปฟาดกับเสาไฟฟ้าอย่างแรงจนเสียชีวิตคาที่นะครับอาสาสมัครมูลที่กุศลธรรมภูเก็ตจุดท่าเรือนำศพผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลถลางก่อนติดต่อญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไปช่วงนี้ช่วงเทศกาลแล้วนะฮะเดินทางท่องเที่ยวต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ก็เรียกว่าครบสูตรอุบัติเหตุเลยนะคะฝนตกถนนลื่น
อืมใช่ ครับ
นะคะ แล้วก็ขับมาด้วยความเร็ว เพราะฉะนั้นเรื่องของการเดินทางจากนี้ไปก็จะเริ่มหนาแน่นขึ้น
ใช่ครับ
นะคะ ก็ขอให้ตรวจเช็คให้พร้อมทั้งคนทั้งรถด้วยนะคะ
ครับ